พระอัจฉริยภาพด้านวรรณศิลป์นั้น พระองค์ท่านทรงใช้ภาษาไทยได้จับใจทั้งพูดและเขียน ด้วยทรงมีพระปรีชาญาณในการเลือกใช้ถ้อยคำ พระราชนิพนธ์ของพระองค์ทรงงดงามมีเสน่ห์ชวนอ่าน เป็นภาษาไทยที่สมบูรณ์ทุกมิติ มีอารมณ์ความรู้สึกผุดเด่นทุกบรรทัด แม้เรื่องการเมืองที่สลับซับซ้อนอย่างนายอินผู้ปิดทองหลังพระกับติโต้ ก็สามารถอ่านได้อย่างเพลิดเพลิน หลักคำสอนเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านยันได้นำมาประยุกต์ใช้ในนวนิยายเรื่องที่ที่ได้เขียนถวายพระองค์ท่านคือน้ำเล่นไฟ น้ำเล่นไฟเนี่ยมีความหมายว่าน้ำคือประชาชน ไฟเนี่ยคือแสงไฟคือพระองค์ท่านที่ส่องส่องมาแล้วก็เกิดประกายระยิบระยับ แล้วเกิดเกิดความแรงบันดาลใจ เกิด ศักยภาพเกิดพลังงานเกิด ความคิดใหม่ๆเกิดอุดมคติที่ดีเกิดความถูกต้องในการที่จะเดินรอยตาม พระบรมบาทของพระองค์ท่าน พระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ทศพิธราชธรรมดุจแสงไฟในสิงขร สุขสว่างกระจ่างทั่วพนาดร พเนจรมาแสนไกลไม่หลงทาง พระราชดำรัสทุกคราวและทุกคำ ล้ำเลิศล้ำลึกคือแบบอย่าง หากนำไปประดับไว้ในใจกลางหทัย จักช่วยชาติได้เป็นอย่างดี